ก็เลยแอบเปลี่ยนยางให้ใหม่เลยซีเส้นแบบนี้ว่ากันนะ
<chuckles> ก็คือดูเพจของพี่อะนานแล้วแอบดูนานหลายรอบแล้ว
<laughs> ครับ ครับ ครับครับ
ตัดสินใจกับแฟนอยู่ว่าเอ๊ะ
นำรถมาส่งให้ลูก้านะครับลูก้าเปิดบัตรสะดวกเข้าไปเอาตีร้านครับไม่มีปัญหาเพราะว่าลูก้าน่าจะได้หันรถครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งแรกนะครับซื้อรถผ่านในสื่อช่องทางออนไลน์มาเพราะว่ามั่นใจในสภาพตัวรถหรือพอการรีวิวต่างๆนานาจากทางร้านเราเพจเรามานะครับวันนี้ได้ขับรถมาส่งให้ลูก้าจูตีทำงานเลยนะครับเป็นทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลน่านนะครับครับกันนี้เลย Honda City ปี 2017 กันนี่การเดินทางไปติดเชียงใหม่กันนี่เลยแอบบอกลูก้าบอกเลยดีกว่ากันนี่นะปีเปลี่ยนยางคือใหม่ซีเส้นเลยยางใหม่ซีเส้นเลยลูก้ากำลังมาหู้เลยมันก็เหลือพอในคลิปมาเจ้ามาละ
ใช่ <chuckles> เพิ่งจะรู้ค่ะเมื่อเช้านี้
นะ เอาเพิ่งจะหู้มันก็นะครับว่า ปีลองเข้าดาวมันเสียงดังแบบมันพอแล้วน้องจะเอาต้องเอาไปแบบใจแบบยาวๆเลยก็เลยแอบเปลี่ยนยางคือใหม่เลยซีเส้นแบบนี้ว่ากันนะ
<chuckles> ดีซะด้วย <chuckles>
<laughs> ครับไม่ได้ว่ากันแน่นอนครับเป็นยางคือไมซีเส้นนะครับกับ Honda City ปี 2017 กันนี่สภาพตัวรถก็คือเบื้องต้น น้องมาได้ไปพอรถเลยตีร้านปีเลย
ใช่ค่ะ
นะครับพอจากการรีวิวมา
ใช่ค่ะ
ก็เลยมั่นใจเลย
มั่นใจเต็มร้อยค่ะ <chuckles>
เต็มร้อยเลยมันก็ครับก็คือทำเอกสารจัดไฟแนนซ์การดำเนินการจัดไฟแนนซ์เป็นจะได้ของครับน้องยุ่งยากก็
ไม่เลยค่ะง่ายค่ะ
ผ่านง่ายอนุมัติไวเลย
ใช่ค่ะ
แป๊บเดียวเลยมันก็
ใช่ค่ะ <chuckles>
ครับ ซื้อก็คือ เอาตองเอาตั๋วน้องลูกป่าซื้อคนค้ำหนึ่งคน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นพี่ชายค้ำหนึ่งคน
เอาพี่ชายค้ำนะครับสภาพตัวรถอ่ะเดี๋ยวเขาป้าลูก้ามาหอตัวรถกันเบื้องต้นรถเป็นจะได้ของคำน้องถูกใจตามที่รีวิวหรือมั่นใจก็มากก็
ถูกใจค่ะสวยกว่าในรูปอีก <chuckles>
สวยงามมากเลย ในรูปอีกนะครับนี่คือเสียงน้องเป็นยืนยันว่ารถสวยกว่าในรูปครับฝากถึงน้องลูกป่าถึง FC ปีน้อยเราว่ามั่นใจจะได้เหมือนเจ้าน้องลูกป่าเนี่ยมั่นใจจะได้ถึงเลือกซื้อเลือกหาเลือกคัดสรรตีรถล้านปีนะครับน้อง
ก็คือดูเพจของพี่อะนานแล้วแอบดูนานหลายรอบแล้ว
ครับ ครับ ครับครับ
ตัดสินใจกับแฟนอยู่ว่าเอ๊ะจะเอา ร้านนี้ดีไหม
ครับ
ตอนแรกก็ไปติดต่อร้านอื่นแต่ก็คือทำเรื่องไม่ผ่านแล้วก็เขาบริการไม่ค่อยดีแต่ร้านนี้คือโอเคค่ะอันดับหนึ่งเลย
อ๋อ อันดับหนึ่งโอ้โหนะครับเสียงยืนยันเลย
แล้วก็มีพี่ที่ทำงานเขาแนะนำมาด้วย
ครับ ครับ
ว่าเออร้านเนี้ยดีนะเอาเลย
ครับ ครับ
นี่ก็เลยเออเอาก็เอาก็เอาเลยค่ะทำเรื่องเลยแล้วก็ผ่านง่าย
ครับ ครับ
แอดมินก็คุยง่ายเป็นกันเองสุดๆค่ะ
นะครับคือเรื่อง
แล้วรถก็คือไม่ได้ไปดู
ครับ
พอมาเห็นโอ้สวยถูกใจ
สวยถูกใจเลยนะครับ <laughs> เพราะรถมีที่ไปที่มาของตัวรถจากเจ้าของเดิมชัดเจนน้องจะได้หู้ประวัติเลยว่ารถปีซื้อจากที่ไหนมาเจ้าของใจเป็นจะได้ห่วงเลยนะครับก็เลยมั่นใจแบบคุ้น
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ร้อยเลย infinity เลยผมมี
ใช่ค่ะ <chuckles>
<laughs> นะครับโอเคขอบคุณน้องลูกป่านะครับที่เลือกคัดสรรนะครับที่ฮือเต้นปีรถบ้านครอบครัวยนตรการ คอยดูแลนะครับเอารถไปใจกับของฮือจะเดินในหน้าที่การงานนะครับเดินทางไปไหนปลอดภัยนะครับขอบคุณครับผมครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ